ครับผมเด็กชายภูวเดชรัตนยาติกุลชื่อเล่นชื่อน้องตั้งใจครับ วันนี้เราจะไปเที่ยววัดกัน
วัดไหนเอ่ย
นะ ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ
ไปถึงค่อยบอก วัดอะไรแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้เราเดินทางหรือยัง
เดินทางอยู่
วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกลับก็
เอากล้องให้ดู
นี่
ว่า
เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวค่อย นี่กันนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปถึงนู่น
นะเดี๋ยวไปบอกให้
นั่งรถมาไม่ถึง 10 นาที ไกลเนาะค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ
ถึงวัดหรือยัง
ถึงแล้ว
วัดอะไรนะครับเอาอีกที
วัดพระธาตุเจดีย์
วัดพระธาตุวาโย
พูดผิดนะ
อุ้ย
โอ้ย ลงมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วล่ะครับมาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ใช่ไหมที่เรา
ใช่ เขาบอกว่า วัดที่นี่ ขอหวย
ได้อีก
ขอโชคขอลาภ ดีมากเลยนี่ขนาดวันธรรมดานะคนเยอะนะ
หัวหวย แม่ไปเอาหวยไหม
ฮะ
ตรงนั้นอ่ะ เผื่อถูก
หมวยเหรอ จริงหรือเปล่า
จริง
เนาะเอาเลขอะไรอะลูก
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเลขอะไรแต่ก็ตามใจ มาแล้วเราขึ้นไปบนนั้นกัน
ไปไหว้พระก่อนไหม เราจะไปไหนก่อนครับ
เราจะไป ไหว้พระบนนู้น
ได้
กี่บาท20
สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือก่อนครับ ขอบคุณค่ะ มีบริการล้างนี่ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วไงต่อ
อ้าวหยอดตังทำบุญถึงไหม ทูครับก่อน ทูครับ
เอาโทษสามเชือกด้วยกัน
ต้องเอาที่มีแผ่นทองด้วยลูก เอานี่มีแผ่นทองด้วย
โอเค เพื่อนบายหรอ
มาทางนี้ ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนครับ ไกด์ฟันน้ำนมของเราพาเดินหน่อยครับ
เดินตรงนี้นี่ มีรองเท้าสกีด้วย ร้อนเท้าเลยเนี่ย ไม่เห็นร้อนเท้าเลย ไปกัน เพื่อนตามมาหรือยัง
มา
มาแล้วคนไทย ตากล้องมาเลย
วันที่16นี้รู้กัน ตั้งใจครับ บ๊ายบายพระตรงนู้นลูก ไปทางนี้ทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปโยนเหรียญตรงนู้นนะ
จุดธูปจุดเทียน ตรงนี้นะคะ ทอง แปะทองนะคะแปะทอง เสร็จแล้วบ่ายเดี๋ยวไป
ขอแปะนิดนึงนะ
<laughs> พอแล้วลูกโอ้
ในนั้นมีน้ำเทียนด้วย
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เดี๋ยวเราไปโยนเหรียญไหม
ยืนหันหน้ามาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป โอเค
ทุกคนครับนะ ให้เขาให้โยนเหรียญขึ้นไปให้ถึงมือพระก่อนที่จะโยนให้ถึงมือพระนะทุกคน
โยนให้ถึงมือใช่ไหมครับ
ใช่ให้อธิษฐานไปก่อนแล้วจากนั้นก็โยนให้เหรียญให้ถึง นะ
ให้เข้าในมือ
ใช่ ไม่ใช่มือบนนู้นนะที่แบบทำตรงนู้นนะแต่ว่ามือที่
ตั้งใจ
ทำสมาธิอ่ะ นั่นแหละ
ตั้งใจหันมาหน่อยค่ะกับคุณแม่ให้
เนี่ย
กดแล้วก็ถือไว้นะ ถือไว้นะ เดี๋ยวแม่จะโยนนะ
นั่นนะฮะแม่นะฮะตอนนี้ครับเขาเข้าไปในดงป่าแล้ว นะ ทุกคน เดี๋ยวแม่เขาจะโยนแล้วนะ เข้ามือ
เข้าพอดี
โอ้
สวย อีกเหรียญนึงครับ อีกเหรียญนึงครับ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวขอ อันนี้นะ ดูในกล้องไม่เห็นแม่ไหม อันนี้เหรียญเนี้ยเดี๋ยวขอออเดอร์ให้บริษัทนะ ขอให้ได้ออเดอร์ 90,000 ขวด แอลกอฮอล์ 90,000 ขวดนะ
ว่า ขออะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ นะเดี๋ยวไปกะระยะตรงนู้น
ขอออเดอร์ให้บริษัทเข้าใต้มือเลย จริงเหรอ
หวย
นี่นะคะ โยนกันใหญ่เลยค่ะ โยนให้เข้ามือพระนะคะ องค์พระ บอกศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรได้เลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาขอโชคขอลาภ ขอเรื่องการงานนะคะ ได้กันทุกคนเลย วันนี้เราเองก็มาขอบ้างนะคะ วันนี้ตั้งใจมาขออะไร
มาขอเรื่องหวยกับออเดอร์ของแม่นะ
อ๋อ มาช่วยแม่ขอออเดอร์กับขอหวยให้แม่เหรอลูก
ใช่เลยครับ
เอาไม่ขอให้ตัวเองเรียนหนังสือเก่งๆ ร่างกายแข็งแรงเหรอเล่นฟุตบอลเก่งๆ
นี่คือตากล้องนะ นี่ตากล้อง แม่เป็นตากล้อง
ไปไหนครับ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เราจะไปเสี่ยงดวง
จ้ะ ได้เลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ย
อ้าว แผงนี้แม่ค้าไม่อยู่อ่ะลูก ไปตรงพระธาตุใช่ไหมลูก เป็นตรงเจดีย์นะ ไปเดินไปเลย ไปตรงเจดีย์แล้วก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวหนูนำเองเมื่อกี้นี่หนูเห็นหัวเจดีย์
นู่น
เมื่อกี้เนี้ยหนูอ่ะ ไม่ต้องให้แม่ไม่ต้องนำนะหนูอ่ะไปเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
หนูเห็นหัวเจดีย์อ่ะ
อ๋อเหรอลูก โอเค
นั่นน่ะเห็นไหม
ไปเจดีย์แล้วก็ไปหลวงพ่อปนนี่ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรเลยแม่ตรงไปอย่างเดียว
ต้องไปอย่างเดียว
ตรงไปอย่างเดียวตรงไปอย่างเดียวเห็ เห็นตัวมาแล้ว นี่ไงพระธาตุเจดีย์ เจดีย์ดี
เดี๋ยวเราจะไปตรงเจดีย์แล้วก็ไปหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าในเจดีย์
นักเสี่ยงโชค มีให้เสี่ยงโชคตลอดทางเลย
โอ้โห
เยอะมาก
เรื่องหวยนี่พอโยนเข้าปุ๊บอะ มาเต็มหวยมาเต็มหวยมา
คนเยอะมากๆเลยนี่วันธรรมดานะคะ
โอ้โห
คนเยอะมากๆเลย
วันนี้วันธรรมดาพอโยนเข้าที่นี้แหละ ดวงมาเต็มเลย
นี่ก็คือเจดีย์ เดี๋ยวเรา
แม่เร็ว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 
จะเข้าไปข้างในเจดีย์
นั่น
ต้องคนเยอะมาก
นั่งถอดแถวเรียนเจดีย์ทำไมอ่ะแม่
เยอะจริงๆ คือคนเยอะมากเลยนะครับลูก เนาะไงครับ
แม่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่เลย แม่
เพราะอะไรแม่ถึงไม่ค่อยแข็งแกร่ง
ไม่ค่อยสู้เลย
มันสู้ไม่ได้ลูกจะให้แม่สู้ได้ยังไงดูคนเนี่ยแม่กลัวหนูติดโควิดมันคนเยอะเกิน
หนูไม่ติด หนูไม่ติดเพราะว่าหนูมีเลต้า
คือคนเยอะมากนี่แค่ต่อแถว รับดอกไม้ นะคะ ไกด์บังคับให้เข้ามา พอเข้ามาแล้วนะสวยมาก สวยจริงๆ
บอกแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหม
แม่ทำไมถึงข้างบนทำไมถึงมีคนขึ้นและคนลงเยอะจัง
ก็ขึ้นไปข้างบนได้ลูก แต่คนมันเห็นไหมติดบันได
อ๋อมัน แม่เดี๋ยวคนข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ
ไปลุก ครับ นี่คือข้างในเจดีย์นะคะ ข้างในเจดีย์
น่ารักไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
เข้ามากราบพระนะคะมีพระพุทธบาทจำลอง อยากขึ้นไปเหรอครับ
ใช่สมองมันคิดไปเรื่อยๆแบบว่า
แต่คนมันเยอะหนูต้องระวังนะ
ครับพี่ค่ะ
โอเค แต่ว่าคนเยอะมากแม่ก็กลัว ตั้งใจก็กลัวมันเสี่ยงกับโควิดเกินไปนะคะ เราจะไหว้หลวงพ่อข้างนอก
แม่เห็นตรงนั้น
อันนี้คือ องค์หลวงพ่อปลดหนี้นะคะ
แม่ตรงนั้นมีพระคอย
อ๋อ
ชุบไป
นี่นะคะหลวงพ่อปลดหนี้ องค์หลวงพ่อปลดหนี้นะคะ นี่คือวิหาร หลวงพ่อ ปลดหนี้ ไฮไลท์ของวัดนะคะ
แมวสาว
นี่เลย วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโย มีล้วงไหด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่เข้าไป เพราะคนเยอะมาก เยอะจริงๆ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีที่จะยืนเลยนะคะ คนเยอะมาก
โอเคไปไหว้พระมา
เป็นไงบ้าง
มัน
ดีไหมครับ
สนุกมาก
ดีนะที่มาวันนี้เขาบอกว่าถ้าเสาร์อาทิตย์
สนุกไหม แนะนำเปล่า
หน้าเลยอะ
แนะนำเลย
ก็พี่อ่าน
แนะนำเลยแต่คนเยอะใช่ไหม
วันที่3มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหม
ถ้าอยากจะมาให้มาวัน
อาทิตย์ ตุลาเขาบอกว่ารถ
ไปทำงานเนาะ
อ่ะ
วันที่คนอื่นเขาไปทำงานก็คือวันธรรมดา
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไม่แนะนำเนาะคนเยอะ
วันกล้วยไม้เดี๋ยว
วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันพุธวันพุธคนยังเยอะเลยลูก
กล้วยไม้นี่ไงเราได้ยนโฉม
ไม่เดี๋ยว
อ่ะ EP นี้
ก็มีอะไร
ขอจบไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะ
ไม่เอานะ
อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อะไรนะเละเลย
ผม บ๊ายบายไปแล้ว
เดี๋ยวไปเติม